Ja. Ik denk gewoon een rustig dagje.
เจอฝูงแกะค่ะ
Ik denk gewoon schouders
สวัสดีค่ะ
en armen, man.
แกะ คนเลี้ยงแกะ
Ja, misschien
สวยไหม
armen niet, want gisteren ik heb ook gedaan. Toen was ik 11 uur of zo in de sportschool. En ik kwam pas 6 uur. Ik had zo lang in de sportschool. Ik was alleen maar armen aan het trainen. Gewoon. Dat ik een keer niet ga. Dus, ja. <laughs> Ja. En ik ben begonnen met, dat is gewoon natuurlijk. Ik heb dat gehad bij Holland en dingen, Holland en Berg. Is pure creatine, man. Dat is wel goeie, zeg maar. Dat is niet slecht of zo, dat is gewoon, ja. Ja. Dat is wel goeie.
เลิกงาน เดินทางกลับบ้านค่ะ
Ja, maar zeg maar, als je gewoon goed eet, goed veel eten.
พอดีเห็น แกะ
En dan met die creatine erbij ga je wel groeien.
เห็นฝรั่งเลี้ยงแกะ ก็เลยต้องจับโทร ศัพท์มาถ่าย
Ja, daarom.
ถ่ายบ่ทัน ถ่ายได้แป๊บ
Dat is dan wel, dat is wel fijn.
เดียวเอง
En dat is ook, ik gebruik natuurlijk ook geen pre-workout meer.
ถึงที่ หมายแล้วค่ะ
Dat heb ik al toen al gezegd. Ik heb alleen maar die creatine dan en L-arginine of zo. Dus dat zorgt zeg maar voor, ja, het is eigenlijk voor een pomp. Dus,
กลับบ้าน
want kijk, je weet toch, als je klaar bent met sport heb je een bepaalde pomp, toch?
วันนี้ อากาศดี
Ja, maar die pomp die gaat toch over 2 uurtjes al weg of zo.
อากาศดีดี
Meestal.
ไปกลับบ้าน
Toch? Meestal over een paar uurtjes weg. Als jij die L-arginine neemt of zo, zeg maar, dan blijft die pomp sowieso een hele dag zitten. Dus. En die zorgt er ook voor trouwens, dat is ook wel een goeie. Dat zorgt ervoor dat je spieren harder worden, zeg maar. Dus. En je krijgt er een pomp van en het zorgt ervoor dat je spieren harder worden. Dus. Hm? Ja. Wel goed hoor. Wel aanraden hoor. Zo zie je wordt het fucking hard. Ja man, ik heb
ทันไม่ทัน ทางงับ ทันบ่ กระลิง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  อ่ะวิ่ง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  ทัน งานเลิกงาน อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้คือรถเช่า รถให้เช่า หนุ่มน้อย
Ik heb dat bij 130.
หนุ่มน้อยข้างหน้าเขาร้องเพลง
We hebben nu ook aanbieding, dus het is 1 plus 1.
เขาร้องเพลง
Ja. We hebben nu ook 1 plus 1, toch? Ja.
ถึงที่หมายแล้วค่ะ
Ja.
น้อยไปเรียนหนังสือ
Maar
รองเท้าเขาคืองามแท้ รองเท้าเป็ด มันเหมือนเป็ดเลย คนนี้ดี วิ่ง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 หน่อยได้ไหม วิ่งเบาๆได้ โอ้ผู้สาวคนเห็นไหมวันนี้เราจะเดินไปทางนี้ วันนี้มีตลาดนัด หลังเลิกงานค่ะ โอ้ยหนาวอยู่เด้ไผว่าบ่หนาวหมอนี่ใส่เสื้อแขนสั้นบ่หนาวบ่ข่อยก็คือหนาวแท้ห่อแล้วห่ออีก ใส่หมวกก็ใส่ ร้านนวดค่ะ ไทยมัสซาจร้านนวด แต่ว่าค่อยไม่เคยมา ค่อยไม่รู้จักเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นค่อยบ่เคยเข้าไป ปัตตัดหน้าตาคล้ายๆเอเชีย คนจีนหรือเปล่า ร้านปัตตัดร้านมันทอด ไม่เคยมาเนาะ เราก็อยู่ที่นี่โดนโดนแล้วเด้ก็อยู่ที่นี่นานแล้วแต่ว่าค่อยไม่เคยเข้าไป ค่อยไม่รู้ อุ้ย ขี้หมาฮะ ขี้หมานะคะ ขี้หมาเหยียบ เดี๋ยวดูก่อน ไม่มี ผู้สาว ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นร้านจักรยาน แต่ว่าเจ๊งไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร จักรเย็บผ้า เหมือนเดิม เหมือนเดิม สาวฝรั่งก็มีแต่คนอ้วนๆ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเห็นไหม ฝรั่งเขาจะรักกันแบบเนี้ย อยู่ไปจนเฒ่าจนแก่ เขาแก่แล้วเขาก็ยังรักกันเห็นไหม เดินเกาะแขนกอดกัน นี่ร้านอันนี้มันร้านหยัง อันนี้ก็เจ๊งไปแล้ว อันนี้ก็เจ๊ง อันนี้ก็เจ๊ง ร้านหยังนี่ เป็นร้านอาหารอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ร้านอาหาร มันเหมือนร้านคนไทยเลย ไทยฟู้ด บอกว่าไทยฟู้ด ร้านอาหารไทย ข้อยบ่เคยมา เดี๋ยววันหลังจะมา เดี๋ยววันหลังเข้าไป เดินผ่านตลอด ร้านอาหารไทย เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นคำว่าไทย ไทยฟู้ด แต่ว่า ใช่ของคนไทยหรือเปล่า ไม่รู้ หน้าตามันบ่คือเนาะ มันบ่คือของคนไทยเนาะ เดี๋ยววันหลังเข้าไป วันหลังก่อน วันนี้รีบ ไม่รู้ร้านใคร เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุน แต่วันนี้เรารีบไปตลาดนัด ตลาดนัดแล้วก็กลับบ้าน วันหลังค่อยมากินส้มตำ อันนี้น่าจะเป็นคนจีน คนจีน ไม่ค่อยได้เดินนี่ล่ะเพิ่งจะได้เดิน เดินที่ช่วงลาป่วย ลาป่วยเราก็เดิน เอาไปไม่ไป เอ๊ะใหญ่ ให้มันไปก่อน เพราะว่ามันเฮ็ดมือซีโบยซีบาย ข่อยก็เลยว่า X X หรือใหญ่ X ใหญ่ X แปลว่าข่อยไปก่อน หรือเพิ่นไปก่อนจั่งซี้นะ แต่ว่าเขา เฮ็ดสัญญาณ ขอทาง ขอก่อน ขอก่อนก็เลยให้เขาไปก่อน เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็น ATM เห็นไหม ATM ATM โอ้ ถูกทุบพุ่นนะมุนเอเล่เลย มีฮอดขี้หมา ฮอดขี้หมาป่าใส่ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นธนาคาร เป็นธนาคาร แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ธนาคารเขาก็ปิดตัวลงหลาย เพราะว่าเขาไม่ใช้พนักงาน เพราะว่าทุกอย่างคนก็จะทำเอง คนเฮ็ดเองเบิด มีแต่ออนไลน์ ทำโน่นทำนี่คนทำเองหมด ธนาคารก็เลยตกงาน ต้องมองซ้ายมองขวา รถส้น อุ้ย ตลาดนัด เดี๋ยวเดินดีๆก่อน เดี๋ยวรถชน โอ้ยายอันนี้ เท่แท้ จักรยานเรา จักรยานเราวิ่งได้เอาเอง เราไม่มีเงินสดติดตัวเลย ตลาดนัดไม่รู้ว่ามันจ่าย รูดปื๊ดได้ไหม สวยไหมคะ งามบอ ขอลงคลิปก่อนนะคะ มาถึงตลาดนัดแล้ว ขอลงก่อน คนหลาย คนเยอะ คนเยอะ แต่เราไม่มีเงินสดเลยมันซื้อได้บ่ซื้อรูดปืดได้บ่ เอาแค่นี้นะคะ bye bye เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่หรือว่าจะถ่ายเลย ถ่ายเลยก็ได้ ถ่ายสักหน่อย Lekker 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 ก็บอกโอ้มีมะม่วงด้วย มะม่วง สามหน่วย เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวไม่มีตังค์ ทันหรือเปล่า สวย สวยไหม ใส่กันหนาว ตัวจักบาท 30 ยูโรแพง แพงมากเลย เดินดูเฉยๆค่ะ เดินเบิ้งบ่ซื้อ เรามาซื้อปลา อ่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะนี่มาซื้อปลาร้านนี้ ซื้อปลาซื้อผักร้านนั้นเดี๋ยวไปหา เงินสดก่อนไม่มีเงินสด เพราะว่ามันเป็นตลาดนัด บางร้านก็เขาจะใช้เงินสด บางร้านเขาก็ให้รูดได้ เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ bye bye เลิกงานเลิกงาน มาตลาดนัดแป๊บหนึ่ง